ส่งงานครับ CRV Gen ห้า เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ล้อเดิม สิบแปด นิ้วนะครับ ท่อเดิม ทุกอย่างเดิมนะฮะ คันนี้เคยจัดรีแมปไปแล้วนะครับ วันนี้เข้ามาตั้งวาล์วนะครับ จัดชุดโปร พันห้า นะครับ ตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลสนะครับ รีเซ็ต รีเซ็ต อี ซี ยู แล้วก็ Learning รอบใหม่นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ รถจูนแล้ว ตั้งวาล์วใหม่ ก็จูนเก็บให้ใหม่ฟรีนะครับ ไม่คิดเงินนะ ก็ CRV Gen ห้า ผมรับเฉพาะเครื่อง เค ยี่สิบสี่ นะครับ เครื่องเบนซินนะฮะ ดีเซลผมไม่ได้รับนะ แล้วก็เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะครับ รับอยู่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ค่าจูนอย่างเดียวนะครับ ค่ารีแมปนะฮะ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นรถที่จูนค่อนข้างยากครับ ยากกว่า Accord Gen เก้า อีกนะฮะ ก็จูนได้ครบหมดครับ ลิ้นลงลิ้นหลีก็ปลดให้หมดนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ CRV Accord อาการเดียวกันคือรอบตกนะครับ จะตกกว่านี้อีกนะ ค่าเดิมโรงงานปุ๊บ อ่ะ ผลพลอยได้คือพวงมาลัยจะนิ่งขึ้นนะครับ รถจะนิ่งขึ้นนะครับ ก่อนหน้ามีอาการสั่นนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่านิ่งกริบเลยนะฮะ ก็จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้พี่เจ้าของใช้น้ำมันโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband นะครับ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆนะครับ จูนถนนจริงนะครับ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ โอเค เปิดแอร์นะครับ แล้วก็เกียร์ดีนะ แอร์นะ โอเค เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงสำหรับ CRV Gen ห้า สองจุดสี่ นะครับ Standard อืดหนักมากนะครับ หนักกว่าตัว Gen สี่ เยอะนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไง ไป น้ำมันโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ เป็นไง รอบกว่าไปสุดแล้วเป็นไงครับ อุ้ยวันนี้โล่งดีจัง อ่ะโอเคพอก่อน อ่ะ ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen ห้า นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ลองดูว่าแตกต่างจากรถท่านยังไงนะครับ มีอะไรแตกต่างบ้างอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ คันนี้ใช้น้ำมันโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ ก็จูนให้ครบหมดนะฮะ ลิ้นลงลิ้นหลีผมก็ ปลดให้หมดนะครับ โอเค ก็สำหรับ P-Tuned ครับ Honda เอ็น เอ นะครับ สามพันห้าร้อย บาท ยกเว้น CRV Gen ห้า สองจุดสี่ นะครับ คันละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ คันนี้ค่อนข้างจูนยากนะครับ รุ่นนี้ นะฮะ แล้วก็ สำหรับ Toyota สายเบนซินครับ Vios Yaris Altis Camry นะครับ คันละ สามพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ ใช้รุ่นไหนอะไรยังไงทักมาสอบถามกันก่อนนะครับ เพราะบางรุ่นผมก็ไม่มีไฟล์นะครับ ผมก็ทำให้ไม่ได้ นะฮะ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่ครับ ใกล้ไกลทักมาสอบถามกันก่อนนะครับ ผมคิดค่าเดินทางไม่แพงนะ หน้าอู่เราอยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม ครับ อยู่หน้าปากซอยเลยนะครับ ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ จูนกล่องกอง จูนกล่อง นะครับ อีกที่หนึ่งคือที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่นั่นจะ <coughs> รับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะครับ เพราะผมรับที่หน้าบ้านผมเองนะครับ งาน service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ไม่ได้รับนะฮะ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จูน Remap Honda นะครับ ก็เจอเลยทั้งสามช่องทางนะครับ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ CRV Gen ห้า สองจุดสี่ นะครับ ล้อเดิมท่อเดิมเดิมเดิมทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับ เคยจัด remap แล้ววันนี้จัดโปรตั้งวาพันห้านะครับ ก็จัดจูนเก็บให้ใหม่หมดนะครับ โอเค ขอบคุณครับ